เอามื้อนี้เราจะพามาเบิ่งลูกหมูเฮาเนาะ พันธุ์อีสานแลนล็อก หน้าตาจะประมาณงามปานนี้ หลังเพิ่นโอ้มีตัวงาม คือแม่พันธุ์เฮาเนาะ เกิดมาได้ลูกค้า เพิ่นจองมาบ่ได้พุ่นมาแต่ ปทุมพรพุ่นเพิ่นจองมาแต่บ่ทันเกิดเพิ่นจองเพิ่นให้โต สองพัน บาทเลย อีก ประมาณห้าวันยานมออกนมจะไปส่งเพิ่น ขาฝากของเพิ่นพุ่นปทุมพรพุ่นเนี่ย คือแม่มันเนาะ มีตัวงาม นอนพากันนอนกินอิ่มแห้งกินนมแน่หัวอาหารแน่ ตัวงาม สายแลนล็อก เดือดผสมเนาะ ตัวงามเลยดูเพิ่น เฮ็ดปลา งาม อีกหาวันเนาะจะไปส่งเนาะ ไปส่งพอดีเพิ่นออกนมเลย ตัวงามมีแต่ตัวมุกมุกมุกใหญ่ งามสันหลัง ก็ตัวใหญ่ ทักเจ้าก็จอง คือกัน อีกหาวันคือกัน ส่ง เราอยู่ประมาณเจ็ดสิบ ห้าโลนี่แหล้ว นี่อยู่สิบโตนี่ นี่อยู่สิบโต งามสาย สองสายเลย แดนล็อกคือกัน ตัวงามงาม นี่ก็จองคือกันนี่ ปกาเพิ่นจะมาหับเอาเลยตัวนี้ไปเขาหงเสือดเลยสิบโต สิบโต โลหนึ่งสี่สิบห้าพัน นักเสรียอยู่เจ็ดสิบห้าโลนี่แต่ละโตแต่ละโต อ่า มาทำคลิปให้ทั้งเพื่อนๆนี่เฮาเบิ่งเนาะ การเกษตรปลูกหมู หมูหนอกหมูใหญ่ เบิ่ง เป็นแนวทางเนาะ